วันนี้เราจะมาทำอาหารกันครับ เราจะ แกงเทียมไก่ครับเพื่อนๆแกงเทียมไก่ เราจะใส่เราชอบใส่ขมิ้นนะขมิ้นมันมันสีมัน ขมิ้นที่เราซื้อมามัน สีมันไม่สดนะครับ แต่นี้สีมันจะสดดีครับ นี่จะ เป็นกะปิครับเพื่อนๆเอากะปิใส่สักหน่อย เดี๋ยวรอให้มันละเอียดก่อนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราสับ สับไก่ ผมใช้อีโต้นะเพื่อนสับไก่นะ <coughs> เดี๋ยวเข้าตา <laughs> เข้าตาได้แสบหน้าดูนะ เอาเจาะน้ำมาก่อนเพราะว่านี้ น้ำนี่ น้ำนี่น้ำแข็งละลาย ผมเอาไก่ <laughs> ใส่ช่องฟิตไว้เพื่อนๆ มันเป็นไก่ไก่ไข่ของแมคโครนะเพื่อนๆไก่ไข่แมคโครไม่แพงนะเพื่อนๆกิโลละ ไม่ถึงแปดสิบบาทประมาณเจ็ดสิบบาทกว่าๆ เครื่องในเหรอ แถมเครื่องในมาด้วยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไก่นี่มันมันเนื้อมันจะเหนียวนะเพื่อนเดี๋ยวจะเอามะละกอมาใส่ครับ เดี๋ยวผมไปเอามะละกอมาก่อน อ่ะเรียบร้อยนะเพื่อนเดี๋ยวนะ แล้วก็ ใส่พวก อันนี้เราไม่อันนี้เราไม่โขกเนาะเดี๋ยวเราใส่ในน้ำคั่วเนาะ ในโขกแค่นี้ เดี๋ยวไปล้างล้างพวกนี้ เนี่ยใส่เยอะนะเพื่อน นี่เราเอาใบมะกรูดจากบ้านนะอำเภอเวียงสามาเพื่อนๆเลย ใส่มาเยอะเลยเพื่อนโอ้โหสุดยอด ใส่ไอ้ลังการแล้วครับเพื่อนนะวันนี้นะ มะกรูดของเราก็ไม่มีแล้วหน้าแรง ส่วนเรา เดี๋ยวหามาปลูกกันครับมันมันอยู่ในปลูกน้ำมันท่วมครับมันเริ่มจะ สีเหลืองๆแล้วครับ ไปล้างน้ำมาเพื่อน เก็บถุงไว้จะไปทำอะไรบางอย่าง โอ้กล้วยมันสุกเนี่ยโอ้เสียดายว่ะเฮ้ย โอ้โหหล่นวะนะ ไปล้างนี่มีกล้วยแบบนี้เพื่อนโอ้เสียดายมากเดี๋ยวไปล้างกัน
เอาผักนี่ไปล้างด้วยกินตายเกียด
ฮะ
ผักนี่ไปล้างกับเนาะ
เออ
เออ
ตกนะ
ตีนไก่ตก
เดี๋ยวเราเสิร์ฟน้ำครับเพื่อนๆ เราจะทำกับข้าวก่อนครับเพราะเดี๋ยว เดี๋ยวเรามื้อเที่ยงเราไม่มีเวลาทำครับ ทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็จะ ทำงานตอนนู่นนะครับ ผมว่าน่าจะเกือบเที่ยงไหมเพื่อนๆไม่เป็นไรนะครับงานไม่ไม่ไม่เยอะครับเล็กนิดเดียว โอ้นี่ผมลืมกระมังมาด้วย นอนแล้วโน่จะได้กินจีน <laughs> แบกกันนี่ วันนี้แปลกมันมีแห่งมัด แบกเขาบอกมัดก็แบกกะ อืม วันนี้เขาบอกมัดลากะ อ๋อเดี๋ยวไปล่างอันนี้ดิ ล้างกะเพราล้างกะเพราเพื่อนเพื่อน เราแกะกะเพราก่อนดีกว่า เอาเราแกะกะเพราเพื่อนเพื่อน เพราะว่า มันไม่มีตะเภาช้างนะครับเพื่อนหน้าแล้งครับ วันนั้นมีตะเภานะครับ พอดี <laughs> แม่บ้านตัดเฉยเลยโอ้โห ผมเห็นเลยเสียดายเลยตะเภาที่นี่นะครับ ใต้กระท่อมในเราเนี่ยโอ้ แม่บ้านบอกว่าไม่ได้ใช้เราใช้นะเพื่อนดู กว่าเขาจะงอกมาโอ้โหใช้เวลาเยอะ มีตะเภานะเหมือนกันมันตะเภาสีอะไรอะ สีม่วงมันไม่สวยครับเพื่อนๆ อย่างนี้มันสวยกว่าเนี่ย แต่ตะเภาหน้าแล้งมันก็เอาเอาให้หมดแล้วครับเพื่อนเสียดาย นี่ก็ ตรงนี้ก็เสร็จนี่ก็ทิ้งไปเพื่อน เพื่อนๆผมว่าทำอาหารแบบนี้สนุกครับ ถ้าเราทำในห้องครัวนี่ไม่สนุก <laughs> นี่เราได้แล้วขนาดนี้ นี่เราจะใส่ในถ้วยนะครับ เพราะว่าตอนที่เราจะกินนะครับ ถ้าไปใส่ใน ในหม้อมันมัน มันเหลือนิดเดียวครับ เอ๊ะน้ำพริกเราโขลกด้วยกันได้ได้ไหม มาใส่โขลกแล้วก็ได้
ตัดติดกันเป็น
นี่เพื่อนเราโขลกด้วยกันดีกว่านี่ ขนาดนี้พอไหมนี่นี่ นี่นี่เดี๋ยวนี้มาดูหน่อยนะเห็นไหมนี่ขนาดนี้
อืม เล็กน้อย
อืมเดี๋ยวถ้าไม่เผ็ดเราก็เติมใหม่ๆฮะเพื่อน เราจะโขลกเข้าด้วยกันมันจะได้ เข้าด้วยกันเพราะว่าเราจะใส่กะปิด้วยนะเพื่อนๆนะ แต่ช้อนอยู่ไหน นี่กะปิขนาดนี้พอครับเพื่อน ประมาณห้าสิบกรัม <coughs> ชูรสน้ำตาลเกลือ โอ้ลืมไอ้นั่นนะ ลืมตะพี ตาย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 เพื่อนเพื่อน
ไหน ไหนป้าคุณ
เอาแล้วภาษาพื้นเมืองลืมปากครับเพื่อนๆตะพีไปเอาปาก โขกกันครับเพื่อนๆ ผมว่าเราใส่เกลือไปด้วยก็ได้ครับเดี๋ยวเราใส่ไปนิดหน่อยเดี๋ยว ใส่ให้มันเลย เอาเพื่อนๆเรากะนะเพื่อนนะ น่าจะได้นะเพื่อนๆตอนนี้นะ พอเนาะเติมมาเนาะผมมันเค็มเนาะ อ่าเดี๋ยวเติมมาครับเพื่อน เอา เครื่องปรุงเราเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ผงชูรสกับน้ำตาลใส่ไปในนี้แหละครับเพื่อนเอา ให้มัน เสร็จเรียบร้อยในครั้งเดียวเลย ว่าเดี๋ยวเราค่อย ชิมแล้วเติมเกลืออย่างเดียวเท่านั้นเองเพื่อน จะง่ายดี เรียบร้อยงานเราเสร็จเรียบร้อย โอ้ เราจะเราจะทำข้างล่างนะครับข้างบนกลัวไอ้เจ้าตูบมัน ไอ้เจ้าตูบตัวนี้มันจะมาวิ่งชนเอาครับ วิ่งชนหม้อแกง มันนอนรอแล้วมันเจ้าตูบนอนรอแล้วอยากมาอยากกินเนื้อเพื่อน อยากกินเนื้อไก่ โอ้แสงแดดจัดจ้านแล้วเพื่อนประมาณสัก <coughs> สิบโมงยี่สิบนาทีแล้วครับเพื่อน เอาเราจะจุดไฟแล้วเพื่อน แล้วก็จะทำการ คั่วข้างบนไม่ได้ไหมเนี่ยมันจะยืนสบายอ่ะ อย่าให้เจ้าตูบมันมาวิ่งชนกันแล้วกัน เอาตะพีมาครับเพื่อนๆเดี๋ยว เดี๋ยวรอตะพีสักครู่ครับให้ เพื่อนๆเราไปเอามา เอาน่าเอาไปทำไมอะไร ไส้อะไส้ไส้นะไส้น่ะเครื่องในอะมาเนี่ย เครื่องในอะ
มี
เออไม่มีละ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนนะครับเดี๋ยวไปเอา ตะพีมาก่อน แกงแกงเทียมไก่นะครับเพื่อนว่าเราทำกันอย่างไรนะครับ ปรับขาตั้งกล้องครับเพื่อนเดี๋ยวยกขาขึ้นหน่อย เออไม่ใช่ได้ ปรับให้ลงหน่อยอ้าว ใส่น้ำมันพืชนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่ตัวนี้ครับ
ยัง
ใส่ใส่เออใส่นั่นใส่เนื้อใส่เนื้อใส่เนื้อเพื่อนๆใส่ใส่เนื้อไปก่อนเพื่อน
ยังไม่กัน
เดี๋ยวผมจะเป็นคนอันนี้
จุด
อ๋อจุดไฟจุดไฟ <laughs> เรียกงานเรียบร้อยนี่มันงานมันไวนะเพื่อน อ่า เอาไก่ใส่ก่อนครับ น้ำมันพืชใส่แล้วนะครับนี่ใส่ไปแล้ว เพื่อนมันยังตกอยู่เลยเพื่อนโอ้เสียดายเสียดายล้างล้างล้าง ตกครับเพื่อนเสียดายมัน อ่ะเรียบร้อยเพื่อน ใส่เลยเอาเอาเอา ละ เอาเอาน้ำใส่เนี่ยเพื่อน น้ำใส่ในครกเลยครับล้างล้างแล้วน้ำใส่ไปเลยนี่เพื่อน
เปิดเพื่อจะเทศกัน
อ่ารอสักครู่ครับเพื่อนเพราะว่าให้เขา อ่า น้ำพริกแกงเข้ากับ
ไป
เนื้อไก่กันครับ เราเพิ่งใส่น้ำนี่ไปนะ เนี่ยที่ผมก็ กำลังเด็ดนี่ครับใบมะกรูดนี่เพื่อนๆนี่ นะรอให้เพื่อนๆผม คั่วนั่นก่อนครับอ่า ไม่ใช่ทอดนะครับคั่วนะครับ นี่เราเยอะเราใส่ให้หมดเลยตอนนี้นะเพื่อนๆโอ้โหวันนี้เรากิน เราแก้ตัวใหม่ครับเพราะว่า เมื่อชุดก่อนนี้เรา ใบมะกรูดเราหามาได้น้อยครับวันนี้เราได้มาเยอะครับ ได้ที่หรือยัง
เนี่ย
น้ำใส่ได้ยัง
ยัง รอแป๊บ
รอแป๊บ เพื่อนไปดูตรงนั้นดีกว่าเพราะว่ารออีกสักครู่ครับเพื่อนเนี่ย รอให้เขา
ไก่มันมา ไก่มันมา
รอให้เขาเอ่อ เข้ากันดีๆนะเพื่อนๆนะ มาดูเทคนิคในการ ทำอาหาร ชีวิตรอดใน ในในป่าในเขา <laughs> ในรีสอร์ท เรียบร้อยเพื่อนๆเสร็จแล้วเราจะใส่ใบมะกรูดเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่ให้มันชุดเดียวไปเลยครับเพื่อความง่ายของเรา เสร็จแล้วเราจะมาเอาน้ำมาเติมสักรอรอเขาเข้าดีก่อนครับเราจะน้ำมาเติม เอาเราเติมน้ำแล้วก็เพื่อน
เราต้องเติม
พอเราเยอะๆให้มันเพราะมันน้ำเขาเรียกอะไรครับเพื่อนมันเหนียวนะเพื่อนมันเหนียวเดี๋ยวน้ำก็แห้งครับเพื่อน
นั่งแล้ว
เรียบร้อย อ่าเราปิดฝาแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยว ทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนเรารอรอกินกันครับ <laughs> คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ